สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้มาพบช่องบ้านสวนประสพโชคนะครับ มากินจูเก่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับครั้งแรกเลยครับที่ทายกินละทายลงช่องนะครับ จูเนื้อครับนี่ แจ่วครับ แจ่วขมนะครับนี่นะครับ มีผักครับ มีหลายอย่างนะครับมีผักบักตูมครับนี่ของแซ่บครับนี่ กับข้าวเหนียวครับนี่ข้าวเหนียวเห่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมา ก่อนจะกินนะครับกับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะครับที่บ่กินก็ขออภัยด้วยครับ ครับมื้อนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะครับอ่ะเรามากินกันเลยนะครับ เบาๆดูเลยครับกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้สิเบาๆหลายนะครับ อดเบาไปให้เก่าแล้วนะครับ นะครับคำแรกเข้า เก่าครับ ชิมเจียวก่อน ขมดีครับ ตับครับ จับที่เราแล้วครับ คือน้ำมันกับแซ่บนะครับเนื้อ กินข้าวนำกันเด้อครับใครที่ผ่านมาเห็นนะครับ เนื้อแบบงามนะครับแดงนี่ดีครับเนี่ย ผักบุกตุ้มแขกครับ กินน้ำลายเป็นแบบแซ่บนะครับ เบิ่งตอนเนื้อที่ครับแบบแดง <coughs> เนื้อมาจากพี่บุญนะครับ ฝากพี่เป็นสื่อมากนะครับ สดเจ้าครับ เหงื่อออกเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับจิ้มเขาเหงื่อออกตลอดนะครับ ครับตุ้มแข็งนะครับนี่อู้แสบครับผมมักแบบมากเลยครับกินกับลาบเป็ดกินกับก้อยกินกับหยังก็แสบนะครับ ตามเข้าไปไหมพี่น้อง โกยเข้าไป น้ำพริก พริกข้นๆนะครับน้ำ ครับเฮ้ยข้นๆนะครับกิน ตามหน่อยเขาครับ กินน้ำในกระแสเพื่อเรานะครับ จุนี่ ตับอีกจะข้ามมึงครับ เจียวนะครับ น้ำพริกนะครับได้หลายนะครับ เขา กินแจ่วครับ ครับ หน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> กินแนวแซ่บครับจูนี่ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านใดนี่ท่านกินเขามากินกันนะครับ เปิดเบิ้งคลิปผมไปนั่มกินไปนั่มกับแซ่บเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ข้างหลังเป็นปลายางนะครับอาจจะแนมมาเห็นนะครับ แซ่บครับพ่อแม่พี่น้อง เนื้อตอนยังไงครับขอคำยังไงครับ คือเนี่ยนะครับนี่กันแท่หน้าบ่นะครับ แต่ผมสิยำแล้วครับเอาลองจะค้ำมึงนะครับเนาะ ยำยากดีครับ แต่มันก็แสบเมื่อเก่าแล้วครับ ต้องยำด้นนะครับยำสามเทียอื่นลงกลึกเลยนะครับตบเขาเลยนะครับ ขอคำยังไงครับ ต้นทนกินเทียเลยครับกินดูเลยนะครับโอ้ จางครับ พยาธิอะไรนะครับเข้ามากินดิบพยาธิมันหลายนะครับน้ำจิ้มเฮาสิเมดโอ้เจียวเฮาสิเมดเหรอครับ เจียวข้ามบุมๆครับอู้หน่อยตอบเลยนะครับ สับคือเก่าครับ มาเลยครับกินข้าวน้ำกันนะครับ ตับครับ หัวเจ้าคนครับนี่ มันมีเล็บแกะกับอะไรนะครับ กัดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มืดฝนมาเลยครับคือฝนสิตกนี่ กัดเอาแล้วครับง่ายดี นะครับ ของเจ้าก็ไปใส่เบ็ดมากนะครับ ใส่ปากกากับอีจันนะครับ ก็ได้อยู่หรอกครับตามประมาณว่ากับประมาณแล้วมันไหนหน่อยนะครับเนาะใส่เบ็ดโฟมหรอครับ ครับ โอ้ ยำถึงน้ำวูครับมันเผ็ดเลยครับ เป็นยังครับแสบไปเก่าครับ เจ้าคนครับ ชุ่มแขกครับ ตับตอนสุดท้ายแล้วครับพ่อพี่น้อง เจ้าฝุ่นมึงครับนี่ กินมาสำนีพ่อครับพ่อล่ะอิ่มแล้วนะครับ เนื้องามๆครับแดงดีเป็นไงครับ มันคือขับแดงดีครับเนี่ย มาจากพี่บุญเหมือนได้ครับเนี่ย สามที่มันซื้อมากนะครับ อ๋อ <coughs> บอกแล้วครับรอบนึงบอกอีกครับว่าเนี่ยมันงามหลายนะครับ ก็เลยไปอยู่รอบนึงนะครับ อ่ะ คำสุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ เจ้าครับเกือบหมดนะครับ ในยอด ตุ้มแขกมากนะครับ หมดครับ เคยบอกกับพี่กับน้องไปนะครับจาก คลิป <coughs> ที่แล้วนะครับว่าจะมากินจุ ให้เบิ้งนะครับ คลิปนี้ก็ได้มากินให้เบิ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตามที่เคยบอกนะครับ กินคลิปนี้ก็ได้กินอีกอยู่นะครับกินร้อยเหรียญนะครับ เอาไปร้อยเหรียญกินนะครับก็ติดตามคลิปหน้านะครับเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมลาไปก่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ